โอเคเนาะ อันนี้ตื้อแม่นนะ ปีนี้น้ำดีจนแน่
กินได้น้ำนี้
แม่น โอ้ เจียเลย กินได้เนาะ เนมด้านหลังตื้อจุแม่นนะ เนี่ย มือปูด ปูกระดำ ឆ្នាំនេះពូតល្អជាងឆ្នាំទៅ สวยงามจนเนาะ สวยกว่าปีที่แล้ว អានោះដាំអីខាងនោះ
ណា
នោះ
រពៅ
อ๋อ រពៅ ផ្លែគ្រប់ដើមមែនណាណែ ហូ ฝักធំឡើង បាទ
អានេះกำลังเริ่มផ្លែ
อันนี้ไว้มาแนบ
มาแนบ
ចាំបេះលក់ចែកផងเด้อ រពៅ ตอนดาเวจานតែណា ดาเวเตอ จริงๆ แล้วก็กินได้แล้วแหละเนาะแม่น่ะ โอ้ย แน่ ពូត
ផ្លែសុកហើយនោះបាន
បាទ ข้าวโพดท่านผู้ชม น้าแกปลูกทุกๆ ปีแม่นนะ ពូ ឆ្នាំនេះដាំច្រើនជាងឆ្នាំទៅណា
พอดี ឆ្នាំទៅ
ស្មើគ្នា
ស្មើ
ស្មើគ្នា อันนี้ทำไม อันนี้ให้พันธุ์ชะมอ ไอ้ข้าวเหนียว ไอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวแม่นนะ โอ้ โอ้ย เจียลง គ្រប់ 40 ជាងថ្ងៃហើយនេះ ពូណា
វាគ្រប់วันที่ 9
ที่ 9
2 เดือน
បាទ 2 เดือน 9 เดือน เดือนมีนานี่เนาะ 2 เดือนแล้วเนาะ 2 เดือนเต็ม ไม่เต็มสิกว่าแล้วด้วยสิ เพราะว่าวันนี้วันที่ 19 แล้วเนาะ
វា 2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าแล้วเนาะ โอ้ย ហាំបានសៀមពូមែនណា នេះ
បានកាច់
អានេះប៉ាំទឺនងដល់เลยเนาะពូមែនណា អូ ហាំបានកាច់ហើយនេះ ដេញគូ គូរានោះ
គូស
អូ គូសន អូ ណែ សនពូតណា មិនបានមកតែពី មករ ា กุมภา ธันวา มกรา กุมภา มีนา នេះបានមក ពងតមកនេះហើយ ល្អឡងសន ទេ ชอบចុតអារពៅនោះមែនណា ដាំបានល្អเลยពូមែនណា
គូនោះ
ដៃគូមែនណា នេះទឺ នេះក៏ទឺថ្លាឡើងមែនពូ ខនតាច័ន្ទគេបានដាំអីផងខាងនោះនោះ
នេះ អានោះដាំតែข้าวโพด
ដាំតែข้าวโพดอย่างเดียวเนาะ ผมไม่ได้มาตั้งแต่นู่นแหละ ธันวาคม มกรา กุมภา แล้วก็มีนานี่แหละเพิ่งมา หารถด้วยเหรอ พาไอ้ท่านผู้ชมมาชมข้าวโพดน้าวันแกปลูกทุกๆ ปีท่านผู้ชม โอ้ย ปลูกได้สวยงามมากเลย แล้วก็ฝักสวยงามมากๆ เลย ល្អឡើងเนี่ย นี่ฝักข้าวโพด ไม่มีอันแมลงรบกวนเลย เนี่ยยังชอบใจไอ้ฟักทองนะ ฟักทอง น้าวันแกปลูกไว้ ปีนี้ทดลอง เพิ่นบอกว่าทดลองดูเนาะ แต่ขนาดทดลองอะลูกงาม งามงาม ดูสิ ลูกงามมากมากเลย โห ดก <coughs> ดกทุกต้นเลยท่านผู้ชมเอ๋ย ផ្លែគ្រប់ដើមเลย นี่ โอ้โหย ផ្លែជាមានដាំមិនយ៉ាផង ពូ ไอ้นี่ដាំប្រហែលថ្ងៃហើយ បានខែហើយ ฮะ ស្មើគ្នាเลยថា អូ ទូចែកផងเด้อ ដល់ថ្ងៃវាបេះបានណា เพราะว่าเคยស៊ីប្រចាំនៅពូមែនណា สุดยอดเลย ពូมีความสุขมากเนาะ ស្រុកយើងមែនណា បានដាំដាំចឹងនេះមែនណា
ដាំលេងលេងទៅណា
โอ้ นี่ขนาดលេងលេងដែរ ពីឆ្នាំទៅក៏ได้ทุนได้กำไรอยู่ดีเนาะ แม่นពូ มันลงทุนนะนะ โอ้ นี่ រ៉ាដេញគូចូលហើយនោះ គូរ៉ានោះ នេះគូរ៉ានេះ រ៉ាខ្វៀល រ៉ាខ្វៀល អូ <laughs> នេះ ហេ ល្អឡង នេះ វាល្អពូ สวยงามมาก ฝักออกอวบสวยงาม สุดยอดเลยอ่ะ โห นี่ ข้าวโพด ពូ គេហៅឈ្មោះพันธุ์ พันธุ์ข้าวเหนียวเนาะ គេហៅพันธุ์ข้าวเหนียวท่านผู้ชม แววได้ไหมนะแวว ผมเคยมาแต่ปีนี้เพิ่งมาเหมอ โอ้โห ไม่ได้มาตั้งเป็นครึ่งปีมั้ง ใช่ เนี่ย ไอ้แววชอบใจไอ้ฟักทองกระดำ ดก ดกคลังๆ นะ វាអុយ វាផ្លែជា สุดยอดเลย ดัก ไอ้แวว ពូរែងមែនเนาะ ขยันมากๆ เลยท่านผู้ชมเอ้ย ดูสิ ปูด อันนี้ตกลงดำ เอ้ย ประมาณงานนี่ปูนี่เจ้า ประมาณไม่ถึงไร่เลยแหละ แต่ออกมา ผลผลิตออกมา คุ้มเกินคุ้มท่านผู้ชมเอ๋ย ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียว คุณน้าแกปลูกประจำเนี่ยทุกปีฤดูกาลประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไม่นานก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้กิน แล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกบ้างเนาะ ตามเนี่ย อยู่บ้านเราถ้าเกิดขยันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ย รับประกันเลยว่าไม่มีการอดหรอก ดูสิ ทางฝั่งนู้นก็ของตาจัน ตาจันก็ญาติพี่น้องกัน ใช้เวลาปลูกก็ 45 วันโดยประมาณนะ เท่าที่ทราบข้อมูลจากคุณน้า แกเคยปลูก แกเคยปลูกมาประจำปี ประจำปีมาทุกๆ ปี ก็ประมาณนั้นแหละ เก็บเกี่ยวได้ ไม่ได้ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ดอกเนาะ แล้วก็ดูแลง่าย ไม่มีพวกศัตรูพืชมาทำลายมาเบียดเบียนเลยเนี่ย ดูสิ ល្អโว้ย ល្អ ท่านผู้ชม เห็นแล้วปลื้มใจ เนี่ย เพราะตรงนี้เป็นแหล่งน้ำด้วย เป็นตาน้ำธรรมชาติ ពីដើមទឹកនោងแถวๆ ត្រេះទឹកនោង ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว บรรยากาศยามเย็นๆ ท่านผู้ชม เป็นแบบนี้แหละ อยู่ที่บ้านเรา บ้านหมู่ 15 เนาะ ติดหมู่ 15 โอเค งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ กดกระดิ่งด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะนำเสนอไปหาเรื่องราวดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมเนาะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ หากมีประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามด้วยเด้อ จะนำเสนอเรื่องราวหลายๆ อย่างมานำเสนอท่านผู้ชมได้ชม เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ต่อไป สำหรับคลิปนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ปูตัวเฮ้ย ออกไปแล้วตัวนี้ งั้นสวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ